พี่ล่าสุดเศรษฐาหน่อยไหม เศรษฐามาอีกแล้ว เศรษฐานั้นไม่ยอมตอบค่ะ นักข่าวเป็นมารุมมาตุ้มถาม
เรื่องหมู
เรื่องเออครม.นี่เรื่องมันไม่หมูแล้วนะ เรื่องที่ครม.เนี่ยมีมติย้าย พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับการเข้าตรวจค้นเครือข่ายนายทุนลักลอบค้าหมูเถื่อนไหม คุณเศรษฐาเนี่ยหันมาฟังคำถามแล้วเม้มปาก อันนี้คือคลิปล่าสุดนี้เลยนะ หันมาฟังแล้วเม้มปากเนี่ยเม้ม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  เม้มปาก เม้ม อ่า
อ๋อ
ถุงเท้าเรียบร้อยไว้วันนี้ กางเกงก็กรอมเท้า เม้มปาก หันมาฟังคำถามเม้มปาก ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วขึ้นไปประชุมเป็นประธานการประชุมกตรครั้งที่ สิบสาม นักข่าวก็มีรายงานเพิ่มเติมพี่ก้องกับท่านผู้ชม ระหว่างที่นายกเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ รองผบตร ที่ตอนแรกก็จะเป็นผบนะ
ครับ
แล้วคุณต่อศักดิ์มาปาดหน้าเค้กไป คุณรอยเนี่ยก็รอ รอคอยลอยคอ เขาว่าจะไปเป็นเลขาสมช
สมชอ่า
คุณรอยเนี่ยมารอตั้งแถวต้อนรับอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าด้วยจ้ะ เออ แต่ถ้าคุณรอยเป็นเลขาสมชคุณรอยเหลือสิบเดือนนะกว่าจะแต่งตั้งก็เก้าเดือนนะพี่ <laughs> เหลือเก้าเดือน อ่าเนี่ยแล้วจะมีเห็นไหมเลขาเนี่ยตำรวจติดตามนายกที่ใส่สูทเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะชิคยิ่งลักษณ์อ่ะยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์
อืม อะไรนะชื่ออะไรนะเอ
เออ
อ
ยิ่งลักษณ์อ่ะตำรวจยิ่งลักษณ์อ่ะเออ
เออเออเออ
แล้วคิดดูนะ คิดดูนะนิดไปไหนนะตำรวจยิ่งลักษณ์ไปด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อวานปองเห็นเขาวันวันที่เขานั่งกินนะกินกาแฟหน้าตึกไทยคู่ฟ้า แล้วอัดคลิปออก ติ๊กต็อก อ่ะกล้องมันแพนไป เลขาคู่ใจถือแฟ้มยังคงเป็นเลยังคงเป็นเพื่อนสนิทอุ๊งอิ๊ง แล้วคนที่ยืนข้างเลขาคู่ใจถือแฟ้มเพื่อนสนิทอุ๊งอิ๊งอ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง เคยได้มีข่าวว่านั่งรถไปส่งคุณยิ่งลักษณ์ที่ริมชายแดน
อ๋อ
เออ หนุ่ยนี่หนุ่ย
เออเออผู้กำกับหน่วยผู้กำกับหน่วยเออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ เออ ที่ว่าตำรวจไปตามถึงคอนโด
อ๋อนี่เป็นทีมงานชุดเดิม
ทีมงานยิ่งลักษณ์หมดเลยเนี่ยทีมงานยิ่งลักษณ์หมดเลย
ทีมงานชุดเดิม <laughs> เออ
ยิ่งลักษณ์รู้หมดเลยว่าพี่นิดทำอะไรบ้าง
เออ ใช่
พี่นิดตื่นกี่โมงเขาถึงได้ไปอยู่ทำเนียบไงพี่นิดตื่นกี่โมง
อ่า
พี่นิดแต่งตัวชุดอะไรใส่ถุงเท้าสีอะไร พี่นิดคุยกับใคร พี่นิดประชุมกับใคร รู้หมด
นี่นี่ผู้กำกับหน่วยเขาทำต้องบันทึกกินเนสบุ๊กนะ เพราะว่าได้ติดตามประกบนายกสองคนเลยอะ
คงน่าภูมิใจตายละ คนหนึ่งโกงชาตินะ อีกคนหนึ่งยังยังไม่รู้ว่าจะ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 ไปยังไงนะ
เออใช่ใช่
คงน่าภูมิใจนะพี่นะ อ่า อันนี้
อืม
มาดูล่าสุดเรื่องเอ่อเรื่องโยกย้ายนี่ไปกันใหญ่แล้วนะ อืม
ดี เอส ไอ
อ่า คุณทวีสอดส่องต้องออกมาชี้แจงแล้วนะคะ เรื่องครม.มีมติโยกย้าย ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะ คือเหตุที่ต้องเสนอโยกย้ายเนี่ย เอ่อ คุณทวีบอกว่าอย่างนี้ สืบเนื่องมาจากว่าพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์ถูกย้ายเป็นดำรงดำรงเลขาธิการสอบต คุณวรรณพงษ์คชรัตน์เนี่ยนะ ถูกย้ายไปดำรงเลขาสอบต ทำให้ตำแหน่งอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยว่างลง
อืม
เราเลยต้องเสนอย้าย คุณประวุฒิวงศ์ศรีนินรองปลัดเนี่ยไปอยู่กรมพินิจ
กรมพินิจอ่า
เนื่องแล้วตำแหน่งรองเนี่ยมันต้องทำงาน กำกับในกลุ่มภารกิจมันก็ว่างลง เราก็เลยประสานหน่วยงานต่างกระทรวง เห็นว่าคุณสุริยามีประสบการณ์ระดับอธิบดีที่ปรึกษาหลายหน่วยงาน เช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ สำนักงานกปปส สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม มันเลยเป็นเขาเลยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ
อืม
เหมาะสมกับตำแหน่งรองปลัดที่ว่าง การเสนอในครั้งนี้เป็นไปตามหลักนิติธรรม สร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนได้ เป็นนโยบายสำคัญ ส่วนข้อกังวลในคดีสำคัญเนี่ย คุณทวีบอกว่าไม่ส่งผลกระทบแน่นอน การพิจารณายังดำเนินไปตามพยานหลักฐาน และการปฏิบัติหน้าที่ของ ดี เอส ไอ คุณทวีบอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยกระทรวงยุติธรรมมุ่งมั่น สร้างศักยภาพและความเชี่ยวชาญของ ดี เอส ไอ ด้านการสืบสวนสอบสวน ยกระดับในการป้องกันปราบปรามคนทำผิดของผู้ทรงอิทธิพล และแสวงหาผลประโยชน์ทุกรูปแบบ แล้วคุณสุริยาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงยุติธรรม การโยกย้ายนั้นเนี่ยคำนึงถึงความรู้ความสามารถของผู้รับแต่งตั้งโยกย้าย รวมถึงเอกภาพและความรู้ความสามารถในการบังคับบัญชา คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวมเป็นสำคัญ ไม่กลั่นแกล้ง ไม่มีอคติ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่เป็นที่สนใจ ดี เอส ไอ กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยมีคดีหมูเถื่อนและมีอีกหลายคดี ไม่เกี่ยวกันเลย ให้มาช่วยนโยบายสำคัญไม่เกี่ยวกับหมูเถื่อน
เนี่ย
แต่ก้าวไกล
อืม
ศักดินัยนุ่มหนู ตราดก้าวไกล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทน พูดถึงกรณีมติคณะครม.ย้ายคุณสุริยาไปเป็นรองปลัด ซึ่งวิเคราะห์ว่าน่าจะมาจากหมูเถื่อนและหลายคดีไม่คืบ เขาบอกก่อนหน้านี้กรรมาธิการเนี่ยไปติดตามการแก้ปัญหาลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์ผิดกฎหมาย เชิญเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องทั้งกรมปศุสัตว์กรมศุลกากรกรมการค้าภายในมาชี้แจง ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเลยว่ามีบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องไหม แต่กรรมาธิการเนี่ยกังวล อย่างไรก็ตามจากการติดตามเนี่ยพบว่าเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อนนั้น ทาง ดี เอส ไอ ตรวจสอบอยู่ ในเวลานี้อยู่ แต่กลับมีคำสั่งย้าย จึงดูเหมือนว่าไปเจอของแข็ง
อืม คือ ฟัง
นี่เลย
รัฐมนตรียุติธรรมอธิบายยืดเยื้อยืดยาวเนี่ยนะ
กว้างควางว่างควางอืม
ฟังแล้วก็แบบ
ตามตามตำรา
ปลัดกระทรวงยุติธรรมว่างลงใช่ไหม
อืมเพราะ
มันเร่งด่วน มันเร่งด่วนถึงขนาดจะต้อง
ย้าย ดี เอสไอ
ย้ายอธิบดีกลางเทอมอ่ะ
กลางสนามรบ
อธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งกำลังโลมรันพันตูกับคดีสำคัญอยู่แบบนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วเหตุผลคือเพื่อความต่อเนื่อง
อืมอืม
เออหนูก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ
ใช่